เอาเกมยังไม่เปิดเซิร์ฟ โอ้โห เปิดแล้ว เปิดแล้วก็เล่นเลยดิ รอทำไม เอาเราวันนี้เกม Bleach Soul Resonance นะ บอกเลยว่าพวกเบียวบีดแบบผมเนี่ยต้องถูกใจมากแน่ๆเลย แล้วก็อีกอย่างคือไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปตอนไหนนะ เพราะว่าอัดเกมตอนที่มันเพิ่งเปิดเลยเนี่ย หวังว่าคนดูคลิปนี้จะเคยดูเมะบีชเนี่ยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเรามาดูด้วยกันดีกว่า ช้าเกินไปแล้วอุ้ยนี่เจ้าลูกโง่ เฮ้ยเฮ้ยนี่ทักทายลูกชายตัวเองแบบนี้ได้ยังไงกัน ผมอุตส่าห์ลำบากลำบนไปส่งวิญญาณเลยนะ นี่ก็เป็น part พ่อลูกนะครับอิจิโกะกับพ่อมันชื่อเฮียวะลืมไปละ ชินอิชินเฮียอย่างหรือเปล่าวะ นี่ก็มาแล้ว นี่ก็คือฉากเปิดตอนของบีชตอนที่1นะ นี่ก็เห็นลูเคียอย่างนี้เลย เมื่อกี้แม่งไม่รู้อะไรไม่รู้ตอนที่อะไร แต่ว่าตอนแรกของเมะแม่งเห็นลูเคียอย่างนี้แหละ เอาว่ะ เราได้เล่นเลยว่ะลูเคีย อันนี้ก็จะช่วงนี้จะมันสอนเล่นนะ ไม่รู้เพราะอะไรผมรู้สึกว่าเล่นเกมนี้ feel แบบ feel คล้ายๆ Zenless Zone Zero นะ นี่เห็นในตัวอย่างคล้ายๆอยู่ ใช่ไหมไม่รู้กูคิดไปเองเปล่าเนี่ย ดูดูดูเฮ้ย
次の舞
ฮาคุเรน
白蓮。
โอ้ my god ถ้าเป็นในคลิปผมน่าจะข้ามช่วงนี้ไปเลยว่า ทุกคนโหลดมาไงก็ได้เล่นช่วงแรกอยู่แล้วนะ มันก็ไม่มีอะไรหรอก จะทำอะไรนะอยู่ใกล้ๆนี้ มันใกล้มากวะใกล้ๆมากเหมือนในเมะใกล้มาก
ไม่พูดอีก เฮ้ย
ใกล้มาก
ใกล้แล้วใกล้อะไรแล้วเยซ่า
แม่งฉากอิจิโกะถีบลูเคีย
この世には2種類の魂魄がある。
เสียดายในเกมไม่ใส่เข้ามา อันนี้อะไร
一つはプラスと呼ばれる通常の
ข้ามเลย มันมาแล้วไง จะเจอกูได้ ไอ้ฮอลโลโอ้ย แพรี่ ปัดป้อง ฟัน นี่ นี่ skill ฮักเครนลูเคียแช่แข็งว่ะ เอาจัด เอานี่ นี่ นี่ อุ้ย
高い魂。
นี่อะไร อิจิโกะ อุ้มน้องอยู่ เหี้ยแล้วเฮียอิจิโกะเจือก ยมทูต
家族を
นายอยากจะช่วยครอบครัวหรือเปล่า
助けたいか。
นี่ยังต้องให้พูดอีกเหรอ
一つ
งั้นก็มีทางเดียวเท่านั้น
貴様が
นายจงมาเป็นยมทูตซะ
死神になれ。
เอาแล้วไง เกมมันจะใส่เพลงนั้นเข้าไปหรือเปล่า เพลงนั้นน่ะ ยมทูตส่งดาบมา ฉันไม่ได้ชื่อยมทูต
死
ฉันชื่อ คุจิลูเคียต่างหากดิไม่คุจิลูเคียสิ ชื่อ ฉันชื่อคุโรสกิอิจิโกะ เอาแล้ว มันจะเพลงนั้นเปล่า ปกติเมะไม่ใช่เมะดิปกติเกมมันจะไม่ใส่เพลงของเมะเข้ามาไม่เอาจัด number one เนี่ยเอาดิ
半分の霊力を与えるつもりが
นี่โอ้ parry ไม่ทัน
取られてしまう。
กูได้พลังยมทูตมาแล้วไอ้ฮอลโล่ไอ้จอกเอ้ย นี่เพิ่งได้พลังมาเลยมันเป็นขั้น ดาบธรรมดาดาบฟันวิญญาณรอมีที่ใครก่อน เดี๋ยวกูจะเกสกาเทนโชใส่มึงไอ้เหี้ยนี่ เอ้ย parry ยังไม่ทัน มันต้องกดให้ทันจังหวะเลย กูหลบก่อน กูหลบแล้วกดมันจะได้ให้กูไหมเนี่ยเอาดิเมื่อไหร่มันจะตายวะโอ้โห12มีเลือด12หลอดเหรอ นี่ หลบเลยหลบเลย parry เลย เอาจัด combo มันมือมากมันไม่เจอ combo กดกดกดเอาอะ มันกดมันมืออะเกมเนี้ย แล้วเพลงกูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไม่เป็นไรโดนก็ยอมคลิปนี้ขอลิขสิทธิ์สักคลิปนึงจะเป็นไรวะ ไม่หนาวอยู่ไม่ไรนะเมื่อวานนะเฮียพูดเพราะ อ้าวแล้วมีให้กด นี่ตัดขา โทษฐานที่แกทำร้ายครอบครัวของฉัน จำเอาไว้ซะ อุ้ย เลื่อนลง แม่งโคตรเท่เลยว่ะ โอ้ยอย่าลืมไปหาโหลดนะครับ Bleach Soul Resonance นะถึงเขาไม่ใช่สปอนเซอร์แต่กูอวยนะเกมเนี้ย มาเรามา run เนื้อเรื่องกันต่อดีกว่ามา นี่เป็นบ้านอิจิโกะที่โดนฮอลโลทำลายนะ แม่งรถบรรทุกชนบ้านปะในเมะบอก บ้านเป็นรู Good morning อิจิโกะ มันไม่ใช่ cutscene ไม่มันเลยข้ามเลยแม่งบีบไม่พออะไรกด อ๋อมีเนื้อเรื่องให้เล่นเมื่อกี้เราเล่นจบตอนที่2ตอนที่3ไปแล้วนี่ ไม่รู้ว่ามันจะแบ่งเป็นบทไหมนะแบบเล่นจบอันนี้ก็บทที่1อะไรเงี้ยบทที่1มี25ด่านอะไรเงี้ย26 23ด่านอะไรเงี้ยเหมือน เกม Evangelion <laughs> คล้ายๆกันคล้ายๆกัน อ๋อ เริ่มต่อสู้ อ๋อแล้วมันตัดมาตรงนี้เลยก่อนตอนโหลดมันจะมีอธิบายเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆนะผมแล้วก็เป็น cutscene ให้ดูอย่างนี้นะแต่ผมก็ขอข้ามไปเลย ก็เมื่อกี้เป็นลูเคียอธิบายกับวิญญาณอะไรสักอย่างผมลืมไปแล้วช่างแม่งเล่นเอาเบียวพอนี่เก็บหลอดวิญญาณ แล้วก็จะได้ ultimate skill ครับ ulti นี่เอาหลายไอตัด ABA เอาไม่ใช่ เมื่อไหร่จะจบเนี่ยรีบๆข้ามไปได้ปะกูอยากสู้ไอเซนแล้วเนี่ยเฮ้ยมันทำถึงปะวะ มีกระบือวิ่งมา ปัดป้องทำไมหลอดเลือดมันทำเป็นอย่างนี้วะมันอยากให้เรากด combo skill อะ มันกดมือปุ๊บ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 เลยตอนเนี้ยมันมือจัดอะ เรียบร้อย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเรามาต่อในเรื่องเลยดีกว่าเป็นพี่ชายจริงๆเหรอพี่โอริฮิเมะพี่มึง
お兄ちゃん
ตายนี่พี่เอง
嘘。
คนโกหกพี่ชายของหนูจะทำแบบนี้ได้ยังไง
私のお兄ちゃんは
นั่นดิ
こんなことする人じゃ。
หุบปากไอ้เหี้ยหุบปากเลย รู้ไหมว่าใครทำให้ฉันตกอยู่ในสภาพแบบนี้ก็เธอนั่นแหละเธอต้องฟังฉันไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้นอะไร เธอฉันจะฆ่าเธอด้วยตัวฉันเองหยุดนะเฮ้ยนี่ฟัน พระเอกมาจนได้เป็นพี่ชายแท้ๆแต่ดันพูดกับน้องสาวว่าจะฆ่าทิ้ง ถึงตายก็ห้ามพูดแบบนั้น มาแล้วเราต้องมาประหน้ากับพี่โอริฮิเมะแล้วเราต้องปราบแกเราต้องส่งแกกับ โซโซไซตี้แล้วล่ะ เอาละ โดนแน่ๆ โดนแน่ๆ นี่ไง เฮ้ย ปัดป้อง อ๋อล้มเลยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยดาบหลุดมือ ฮ่าอึ้งดิ โอริฮิเมะน่ะ
ごめんね。
ขอโทษนะพี่
お兄ちゃん。
หนูผิดเอง
私があの時、
เป็นเพราะหนูตอนนั้นพูดว่าอย่าทิ้งหนูไว้คนเดียว
一人にしないでって言ったから、
เฮ้ยซึ้งอะไรวะ
いけなかったんだよ。
ข้ามเลย หน้ากากร้าวแกจะเป็นอลันคา เฮ้ย หยิบดาบหูปากโคตรลึกเลยถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปฉันอาจจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดก็ได้ ดังนั้น เฮ้ย
待って、
เดี๋ยวก่อนนะพี่
あの日、
แต่เพราะหนูไม่ชอบเลยงอแงทะเลาะกับพี่อะไรวะข้ามแม่งเลย พี่คะไปสู่สุคตินะคะเอาแล้ว
いってらっしゃい。
พี่ไปก่อนนะ ถือว่าเกมมันเยี่ยมมากมันหลอกเอาเงินจากกูได้นะเนี่ยคุจิกิลูเคีย35 บาทเอาดิ ขอซื้อเลย เอาแล้วกูได้มาแล้วไง
死神で
ได้มาแล้วคุจิกิลูเคีย
朽木ルキ。
เอ๊ะอะไรกันเอากดผิดเลย ถอนใจแล้วล่ะ
そんじゃ
เซ็งเลยทำไมไม่เพ่นต่อล่ะ ไม่ได้ยอมแพ้
諦めたのではない。逃げる必要がなくなったのだ。
แต่ไม่จำเป็นต้องหนีแล้วต่างหาก
なあ、
ใช่ไหมล่ะอิจิโกะเฮ้ยมาแล้วไงเธอยังมีหน้า
イチゴ。
なーにかな、イチゴだ。
มาพูดว่าใช่ไหมล่ะอิจิโกะอีกไหนบอกว่าจะไม่ทำเรื่องโง่ๆให้คนอื่นเป็นห่วงไง
心配されるようなヘマはしないんじゃなかったのか？
なわけ。
เจ้าโง่
そういうセリフは少しでも心配した人間が言うものだ。
คนเป็นห่วงกันเขาพูดกันแบบนั้นเหรอ ก็อย่างที่ว่า เจ้าเซ่อเอ้ยเอาผิดตัวแกจะเหยียบหัวฉันถึงเมื่อไร ดิ้นเลย คุโรสกิอิจิโกะ
黒崎一護15歳、
อายุ 15 ปีตอนนี้เป็นตัวแทนยมทูตเอาแล้วแนะนำตัวทำไม
現在死神業代行。追いかけっこがしてんなら
ถ้าอยากเล่นไล่จับแล้วก็แกน่ะเล่นผิดคนแล้วล่ะ
相手が違うんじゃねえか？
ตัวแทนยมทูต เวนถ้ารู้ตัวแต่แรก คงจะค่อยเล่นงานแกก่อน นี่ไงได้เวลามันอีกแล้ว ตอนต้นเกมเราก็เพิ่งได้ ไม่ใช่ตอนต้นเกมเราก็ได้ลูเคียมาเล่นเนาะแล้วก็นี่เราก็ซื้อลูเคียมาเล่นอีกทีนึง <laughs> ก็ไม่เหมือนที่แบบที่เราได้นะมันดีใจมากกว่าเพราะว่าเรามีลูเคียในไอดีอ้าว cutscene เหรอ อะไรวะ ข้ามเลย มันจบแค่นี้แหละฮอลโลกระจอก เจอดาบฟันวิญญาณหน่อยโซเรโนชิรายุกินี่ เรียกถูกไปด้วย นี่ไงให้ชนะเลย เดี๋ยวถึง part เดินตามพี่แว่นละ ปักแว่นเรา โอริโอโอริโอ โอริโอดูนี่ ไปไหน โบกมือให้หมานะคนดีจริงๆ เอ้ยแอบหน่อยเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นมันเห็นถ้าเห็นแล้วเป็นไงวะ ไม่ต้องรู้มากดีกว่าเรา ไปนั่งข้างๆรีวายดีกว่า ดูมันทำตัวแบบไม่มีพิรุธอะไรเลยดูดิมันเอากระเป๋าบังหน้าด้วยไอ้ เอากระเป๋าบังหน้าไอ้ใครจะไม่สงสัยว่านี่อะไรอ่ะ พี่ของขี้รัวปะเนี่ยบุตรชายตระกูลโซดิกเฮ้ยแอบ ตามฉันมาตลอดทางก็จะตามไปถึงบ้านเลยหรือไงคุโรสกิอิจิโกะ รู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ พลังวิญญาณของนายทะลุออกมาอย่างกับคนบ้า ถูกจับได้ง่ายจะตายไป ดูท่าทางนายจะขาดความสามารถในการ ตรวจจับผู้ที่มีพลังวิญญาณสินะ หลักฐานก็คือฉันอยู่ข้างๆนายมานานขนาดนี้ แต่นายกลับไม่สังเกตเห็นฉันเลยหรือเปล่าหาไม่ทัน ฉันจำหน้าใครไม่ค่อยได้อยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องนั้น ฉันสังเกตเห็นตั้งแต่ตอนเข้าเรียนแล้วไอ้แว่นกระดกแว่นเลย ว่าพลังวิญญาณของนายสูงผิดปกติ รวมถึงเรื่องที่นายได้กลายเป็นตัวแทนยมทูตตั้งแต่5 เดือนก่อนด้วย ไอ้แว่นก็จะบ่นไปบ่นถึงพลังว่า นี่ก็เป็นได้ใยวิญญาณอะไรสักอย่างนั่นแหละ เป็นแบบ ยมทูตจะเป็นสีแดง คนปกติเป็นสีขาว ควินซี่เป็นสีเหี้ยลืมละ แล้วตอนนี้กูขี้เกียจพากันเนี่ยจับเลยเห็นไหม โดนอูริวท้าให้แข่งปราบวิญญาณ ดูนี่ใครจะเก่งกว่ากัน นี่ไงชนะเลย อ๋อ อูริวเป็นตัวแจกนี่ไง เล่นไปเรื่อยๆเพื่อรับอูริว ไหนๆก็ได้ไหนแหละ ขอ test ดวงหน่อยดิแม่งเกมยิ่งเหมือนเกมค่ายหมีอยู่เฮ้ย เอาวะ เกตสกะเทนโช test ดวงดวงจะดีเหมือนเขาเปล่า แต่เกมเพิ่งเปิดวันนี้นะ <laughs> แต่คนอื่นเขาได้แล้วไงแบบโลเดียว10 โลอะไรเงี้ยได้ดวงดีจัด กด เราไม่รีบครับ นี่ไง <laughs> เฮ้ยเพิ่งเล่นเนื้อเรื่องมันมาก็ได้ตัวมาเลยเว้ย โอ้โห แล้วนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะเข้าภาค Soul Society นี่เราได้มาประหน้ากับเมนอส เราต้องไฟกับเมนอสนะผม นี่มันยิงเซโร่ก็หลบ ไม่ถึงเว้ย มันต้องหลบไปหลบมาอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยปึ๊บ โอ้โหตายห่ากู กดปึ๊บ นั่น เฮ้ย มันเซโร่ไปแล้ว แรงดันวิญญาณไม่ธรรมดานี่ พลัง เอ้ย ใครพากไว้เหี้ย ถ้าปิดอยู่ ถ้ามันปิดอยู่ แล้วถ้าถูกบางอย่างกระตุ้นให้เปิดออกแล้วก็ อูริวปะเฮ้ย กด เฮ้ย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  เลื่อนขึ้นไอ้เหี้ยย่า นี่โดนกู นี่แหละการฝึกเกสกะเทนโชขั้นแรกของกู เฮ้ยเฮ้ยน่าหล่อเลย กับ โฮเอโกมุนโดไปซะ เมนอส เดี๋ยวก็จบ part สุดท้ายของโลกมนุษย์แล้วก็ ไป Soul Society แล้วเนี่ยเอ้ยยังนี่ว่ะต้องพาอิจิโกะไปทำบังไคกันเอ้ยไปทำชีไค แล้วก็เจอเบโคยะ and the เรนจินะครับเดี๋ยวพี่ก้าจะพากเสียงให้ฟัง เจอตัวแล้ว คุจิกิลูเคีย เฮ้ยดูนี่ดูสิดิดบูเร็ว นี่มันอะไรเนี่ย เนี่ยต้องถามอีกเหรอจดหมายลาไงเล่า จดหมายลา แต่ฉันไม่ใช่คนเขียนหรอกนะ หลังจากนั้นนะฉันตั้งใจว่าจะไปบอกลาอาเจ๊ก่อนจะไปกูเติมเองไม่มีอะไรหรอก อาเจ๊ทิ้งเราไปแล้ว จริงๆเลยเจลูเคียคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ย มีเหตุผลบางอย่างฉันเลยต้อง ไปแล้ว อย่าตามหาไม่ต้อง เป็นห่วง หลังจากอ่านจดหมายฉบับนี้แล้ว ให้เผามันทิ้งไป แล้วไปหาที่ซ่อนตัว นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะสุดท้ายก็ออกไปโดยไม่บอกอะไรเลย นายยังไม่เข้าใจหรอกนะ ต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเกิดขึ้นระหว่าง Soul Society อ่ะ ไอ้เหี้ย อาเจ๊เลยต้องไปโดยไม่ให้พวกเราไปผัวพันน่ะแน่ๆเลยอิจิโกะ หรือว่าตอนนี้อาเจ๊จะ เลิกพูดได้แล้ว หยุดเดาสุ่มสี่สุ่มห้าสักทีเถอะ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ฉันจะแปลงเป็นยมทูตแล้วไปหาลูเคีย ด้วยความช่วยเหลือของโอราระอิจิโกะที่กลายเป็นยมทูตได้รีบมุ่งหน้าไปที่ที่ลูเคียอยู่ เรามาต่อ gameplay ปะต่อในเรื่องเลยดีกว่า ข้าม gameplay ไป อะไรอะ ผู้ติดตามมาจากโซโซไซตี้ ตามมาจนถึงข้างหลังแต่เจ้าดันไม่รู้สึกตัวเลย ประมาทเกินไปหรือเปล่า เรนจิอะไรเรนจิเหรอ
レンジか。
สารภาพมาซะลูเคีย มนุษย์ที่แย่งพลังของเจ้าไปอยู่ที่ไหน เจ้าพูดเรื่องอะไร ถึงใช้กายหยาบก็ไม่ได้หมายความว่าถูกแย่งพลังไปสักหน่อย ไอ้ควาย ยิ่งเพราะถูกมนุษย์แย่งไปอีกด้วยฮะทำไมกูรู้สึกซับมันแปลกๆวะ ก็มนุษย์นะสิ ไม่อย่างนั้นเจ้าคงไม่ตีหน้าเหมือนมนุษย์อยู่แบบนี้หรอก ใช่ไหม หัวหน้ากุจิกิ อ้าวพี่มาตามกลับบ้านแล้ว กลับบ้านเถอะไอ้น้อง บีเบียวคุยะ ลูเคีย นี่ฟัน การถ่ายโอนพลังของยมทูตให้กับมนุษย์คือโทษบุกชกัน รีบสารภาพมาซะเถอะลูเคีย อย่าปกอย่าปิดบังมันเลย เฮ้ย ฮึบเอ้ยอะไร ผู้ชายทั้งแท่งสองคน พร้อมดาบในมือ รุมเด็กผู้หญิงที่ไม่มีอาวุธ แค่เห็นก็ไม่สบอารมณ์แล้ว แกเป็นใครกันล่ะเนี่ยโอ้ย เติมให้หน่อย ก็แค่ไอ้แว่นเท่านั้นแหละ ไม่อยากตอบก็ช่าง ยังไงซะข้าก็จะสังหารเจ้าก่อนอยู่ดี เฮ้ย พูดเยอะวะ มาดิ นี่ธนูนะเว้ย จะจบและรออีกสักนิดนึงไป เราไปต่อเลยดีกว่า ไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องชักช้าเลยต่อให้จบทีเดียวแหละ จบใน part นี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปต่อที่โซไซตี้กัน ก่อนตายก็จำใส่กะโหลกหัวเอาไว้ อาบไรเรนจิ คือชื่อของคนที่จะฆ่าเจ้า ไอ้กาก งั้นก็ฝากตัวด้วย เฮ้ย อะไร โอ้ย ไม่บอกไม่กล่าว เฮ้ย น้อยได้แก เป็นใครกันวะ คุโรซากิอิจิโกะ คือคนที่จะโค่นแกไง งั้นก็ฝากตัวด้วย อย่างนี้นี่เอง ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าก็คือมนุษย์ที่แย่งชิงพลังของลูเคียไป แกนี่มันโง่จริงๆ ลูเคียอุตส่าห์หนีออกมาจากคนเร็วๆเหี้ยแล้วอ่ะไอ้เหี้ยรีบตัดบทไปตรงฉากสำคัญดีกว่า เลนจิ เจ้าประมาทเกินไปแล้วล่ะ ไอเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าคุโรซากิอิจิโกะนั่นนะ พอเห็นเข้าแล้วทำให้นึกถึง ครั้งก่อนที่มีรายงานจากหน่วยลาดตระเวนลับว่าเขาทำให้เมนอสบาดเจ็บสาหัส จะต้องหนีกลับโฮเอโกมุนโดโดยไม่มีทางเลือก คนพันนี้นะทำให้เมนอสบาดเจ็บได้ ใครมันจะไปเชื่อเป็นไปได้ยังไง ดูดาบมันดิ ดูสิครับหัวหน้า ดาบฟันวิญญาณของหมอนี่ใหญ่อย่างเดียวแต่ไม่มีเรื่องอะไรไม่ได้เรื่องอะไรเลย เฮ้ยดาบฟันวิญญาณของแกชื่ออะไร ฮะชื่อเหรอดาบทุกเล่มมันต้องมีชื่อหมดเลยหรือไง อ้าว คิดไว้แล้วเชียวแม้แต่ชื่อดาบฟันวิญญาณของตัวเองก็ยังไม่รู้เลย อย่างเจ้าหมอนี่นะ จะมาต่อสู้ข้าได้ไง อ่านไม่ทัน มันยังเร็วไป 2,000 ปี เฮ้ย เฮ้ย เอาวะ นี่หลบหลบ ยิง เฮ้ย ข้อความเข้า เอายิงยิงยิงโดนไอ้แว่นยิง ฉันคืออิชิดะโอเรวนี่นี่ นายดิเรนจิ สู้กันหน่อย นี่นี่ ขอจบด้วยพระเอกแล้วกัน นี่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 หลายไอตัด นี่ไง เฮ้ย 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 อะไร อะไรกันเนี่ย ดาบฟันวิญญาณ โอ้ยโอ้ย นี่มันอะไรกัน เราแพ้แล้วเหรอ ขนาดถูกโจมตีจากด้านหลัง หรือด้านหน้าเราก็ยังไม่รู้เลย เจ็บจัง เคลื่อนไหวเชื่องช้าเกินไป แม้แต่จะล้มก็ยังช้าขนาดนั้น slow motion ลูกพี่ slow motion อิจิโกะ อิจิโกะ เอ้า ภาพสไลด์เฉยเฉยเลย อิจิโกะเขาถูกฆ่าลากเข้าไปพัวพัน ทั้งที่คนที่ตายเขาฆ่าวิ่งหนีไปหาขาหามาฮอ เจ้าจะสื่อว่าต่อให้โทษของเจ้าหนักขึ้น ก็จะวิ่งมาตรงนี้งั้นแหละ มาอยู่ข้างๆ เจ้าเด็กนี่ ข้าเข้าใจแล้วลูเคียมิน่าล่ะ คล้ายกับคนคนนั้นมากสินะ หมายความว่าไง ที่บอกว่าฉันตาย อย่าพูดมั่วๆสิ ไอ้กาก มาสู้กับกูก่อน ท่าทางเจ้า ไม่ต้องการมือข้างนั้นอีกแล้วสินะ ทำอะไรนะลูเคีย เป็นแค่มนุษย์ กล้าจับขากางเกงของท่านพี่เหรอ
掴むとは何事か。
ไอ้เจ้าคนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
参りましょう。
ไปกันเถอะท่านพี่ ข้าจะกลับไปใช้โทษทันของข้า คนคนนี้ไม่จำเป็นต้องฆ่า เดี๋ยวก็ตายไปเอง เดี๋ยวก่อน ล้อเล่นอะไรของเธอเนี่ยหันมาทางนี้สิ ถ้าเจ้าขยับแม้แต่นิดเดียว ข้าจะไม่ยกโทษให้เจ้าแน่
表など来てみろ。
ฉากซึ้งเหลือเกิน
貴様を絶対に許さぬ。
ทุกคนต้องตามไปดูบีดนะเนี่ย Lucky Zero ปายาเนี่ย นี่เราถูกเธอปกป้องเอาไว้อีกแล้ว รูเคีย ก็เป็นอันจบบทของ โลกมนุษย์นะอุราระได้มาช่วยอิจิโกะเอาไว้ แล้วก็พาอิจิโกะไปฝึก พลังใหม่ เพื่อไปสู้กับ เรนจิ and the เบียคุยะนะ โอเคครับ เป็นไงบ้างสำหรับเกม Bleach Soul Resonance ในคลิปนี้นะผม ก็สนุกเหลือเกินนี่ มีได้เลนจิไปด้วย สู้ชนะมันมา เอ้ย มีให้ทดลองเล่นด้วยเดี๋ยวเขาไปทดลอง part หน้า part อื่นนะ โอเค เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สนุกกันหรือเปล่า เพราะว่าผมสนุกอยู่คนเดียวเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงตอนไหนนะ เพราะว่าผมอัดคลิปไว้ก่อนนะ <laughs> ไม่รู้ลงตอนไหนนะ เกมเพิ่งเปิดนะผมก็มาเล่นให้ดูเลย ก็ไหนๆก็ไหนๆละเราขอจัดสักหน่อยแล้วกัน แม่งเหมือน Zenless Zone Zero ดิ ถ้าเรามาดาดฟ้าโรงเรียนเราอาจจะดวงดีขึ้นก็ได้ นี่ สุ่มเบียวคุยะ มา ท้ายคลิป ตอนนั้นเราก็สุ่มไปแล้ว สุ่มอีกทีนึงเอานี่สุ่มไป 10 20 โล 20 โล ไหนๆมันก็ feel แบบ Zenless Zone Zero แล้ว นี่สุ่ม เจสกาเทนโช ปิ้ว ไป ปื๊บมาแล้วอิจิโกะ SR อิจิโกะธรรมดา ได้แต่การ์ด โอ้ โล 10 โลแรกได้อิจิโกะไปนะครับ อีก 10 โลครับผม จังหวะนี้เป็นไง โอ้ ได้การ์ดลูเคีย นี่ อ้าว แค่นี้เหรอ เฮ้ย โคตรเกลือ